บทสรุปดราม่าหุ้นออนซิลินโฮลดิ้งเข้าเทรดเซ็ตร่วงหนักทันที 13.42% จาก IPO ก่อนปิดซื้อขายภาคเช้าไหลออกต่อติดลบแรงกว่า 21% เกิดอะไรขึ้นบนโลกการเงินการลงทุนวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง หลังจากที่หุ้นบมจ.ออนซิลินโฮลดิ้งหรือ ORN เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันที่ 30 ตุลาคมเป็นวันแรก ราคาเปิดการซื้อขายที่ 1.29 บาท ลดลง 0.20 บาท หรือติดลบไป 13.42% จากราคาจองหุ้น IPO ที่ 1.49 บาท โดยระหว่างการซื้อขายภาคเช้า ราคาได้ร่วงไปแตะจุดต่ำสุดที่ 1.10 บาท ลดลงมา 0.39 บาท ติดลบไป 26.17% ส่วนราคาสูงสุดอยู่ที่ 1.33 บาท ติดลบไป 10.74% ก่อนที่หุ้น ORN ได้ปิดการซื้อขายที่ภาคเช้าที่ 1.17 บาท ลดลงมา 0.32 บาท ติดลบไป 21.48% จากราคา IPO โดยหุ้น ORN ได้เข้าจดทะเบียนและเริ่มซื้อขายในเซ็ตในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง หมวดหมู่ของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ด้วยมูลค่าระดมทุนที่ 605.69 ล้านบาท มีมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา IPO ที่ 2,235 ล้านบาท ทั้งนี้ทางออนซิลินได้มีโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ระหว่างการขายทั้งหมด 18 โครงการ มูลค่าคงเหลือรวมขายอยู่ที่ 2,244 ล้านบาท และโครงการในอนาคตที่มีแผนจะเปิดดำเนินการภายในปี 2567 จำนวน 9 โครงการ มูลค่าประมาณอยู่ที่ 5,164 ล้านบาท ออนซิลินมีทุนชำระแล้วหลัง IPO 1,500 ล้านบาท มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 1 บาท ประกอบด้วยหุ้นสามัญเดิมอยู่ที่ 1,093.5 ล้านหุ้น และหุ้นสามัญเพิ่มทุนที่เสนอขายต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ IPO จำนวน 406.5 ล้านหุ้น ทั้งนี้การกำหนดราคาเสนอขายหุ้น IPO คิดเป็นอัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้น PE ratio ที่ 5.73 เท่า โดยคำนวณจากผลกำไรสุทธิในช่วง 4 ไตรมาสย้อนหลัง โดยมีบริษัท Asset Pro Management จำกัดเป็นที่ปรึกษาการเงิน และมีบล.ฟิลิปประเทศไทย และบล. UOB KH ประเทศไทย เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญร่วม ทั้งนี้ทางออนซิลินได้มีนโยบายการจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราไม่น้อยกว่า 40% ของกำไรสุทธิที่เหลือหลังจากหักสำรองต่างๆ ทุกประเภทตามที่กฎหมายกำหนด โดยพิจารณาจากงบการเงินเฉพาะของบริษัท ทั้งนี้การจ่ายเงินปันผลดังกล่าวจะขึ้นกับกระแสเงินสด แผนการลงทุนเงื่อนไขตามกฎหมาย และการจ่ายเงินปันผลนั้นจะต้องไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินงานปกติของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารในการลงทุน